สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tricking the Series ครับ วันนี้เราจะมาสอนท่าที่ทุกคนขอกันมามากมายนะครับ ตั้งแต่เริ่มซีรีส์นี้มาจนถึงตอนนี้นะฮะก็มีคนทวงมาเยอะมากนะครับ นั่นก็คือท่า TD Raiz หรือว่าท่า Touchdown Raiz เรียกแบบไหนก็ได้ครับ ตามใจที่คุณชอบครับ ส่วนผมจะเรียกว่า TD Raiz แล้วกันนะครับ เรียกง่ายดีเนาะก่อนที่คุณจะฝึกท่านี้ได้นะครับ คุณต้องทำท่า Cartwheel ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็คือ Macaco นะครับ Macaco เป็นท่าที่น่าจะง่ายไม่ต่างจาก Cartwheel มากนะครับ แต่ว่าหลายคนทำไม่ได้เนาะแล้วก็ท่าที่3ครับท่าสุดท้ายก็คือท่า Rise นะครับหรือว่าท่า Raise ที่เพิ่งสอนไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับโอเคครับมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับท่า TD Raiz นะครับก็คือตั้งท่าเปิดเหมือนกับท่า Raise นะครับก็คือแบบนี้ ความแตกต่างจากท่า Raise ก็คือเวลาเราลงเนี่ยเราจะไม่ใช้ขาลงก่อน เราจะใช้แขนลงเพื่อรับรอบก่อน เสร็จแล้วก็ใช้เท้าตาม แล้วก็เหลี่ยมอีกอย่างหนึ่งของท่า TD Raiz นะครับก็คือเราจะไม่กระโดดเหมือนกับท่าของท่า Raise นะครับคือแบบนี้ เราจะเห็นได้ว่าความแตกต่างของท่านี้กับท่า TD Raiz เนี่ยมันแตกต่างกันตรงที่ท่า Raise เราจะกระโดดนะครับกระโดดเพื่อเตะให้มันสูงนะครับแล้วก็เพื่อให้รับรอบได้ด้วยเท้านะครับส่วนท่า TD Raiz ก็คือเราจะใช้มือเพื่อรับรอบก่อน หลังจากนั้นก็ตามด้วยเท้า เหลี่ยมมันจะไม่เหมือนกับการโดดเหลี่ยมมันคือการมุดเหมือนกับท่า back handspring ส่วนวิธีฝึกเนี่ยไม่ยากครับวิธีฝึกถ้าใครที่ฝึก cartwheel กับท่า Macaco มาเรียบร้อยแล้วก็ฝึกง่าย แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะฝึกได้เลยในวันเดียวนะครับท่านี้ถึงจะบอกว่าง่าย แต่ก็ไม่ได้ง่ายสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานมาเลย ดังนั้นก็ถ้าใครที่ไม่มีพื้นฐานมาเลยก็บอกเลยว่ายากนะครับอ่ะวิธีฝึกให้เรายืนตั้งท่าประมาณนี้ครับเห็นไหมหันหลังให้กับข้างหน้านะหันหลังปุ๊บ ถ้าใครที่เตะ Kick the Moon ข้างขวา เตะแบบนี้นะครับ ข้างขวาให้เรา cartwheel ไปทางซ้ายนะครับ ใครที่เตะซ้ายนะครับ ให้ cartwheel ไปทางขวา ส่วนผมถนัดฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวผมจะ cartwheel ไปทางซ้าย ให้เราเอนตัวเหมือนกับจะทำสะพานโค้ง แต่นี่เป็นแบบเฉียงๆออกด้านข้างเหมือนกับ Macaco บวกกับ cartwheel นะครับ ปกติ Macaco คือแบบนี้ พอเราทำ Macaco ได้ปุ๊บ cartwheel จะเป็นอย่างนี้ คราวนี้เราจะเอาสองท่านี้มาผสมกันครับ คือให้เรายืนอย่างนี้นะครับ หันหลังให้ ฝั่งทางนู้นนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้มือ บิดมืออย่างนี้ครับ เห็นไหม แล้วก็ทำอย่างนี้ เอนตัวไปปึ๊บ พยายามให้เท้าซ้ายลงก่อนนะครับ เอนมือซ้ายลงไป พยายามให้มือซ้ายลงก่อนหรือถ้าใครที่ยังไม่ถนัดก็ย่อให้ต่ำลงแบบนี้ครับเสร็จแล้วก็ยกมือขึ้นแล้วก็ปึ๊บ ดีดเป็นมาคาโก้คือยกมือสูงๆแบบนี้นะครับยกมือสูงๆแบบนี้ไม่ใช่เอามือวางด้านล่าง และดีดขึ้นเป็นมาคาโก้นะครับต้องยกอย่างนี้เสร็จแล้วก็เหวี่ยง ไม่ใช่เอามือวางเป็นมาคาโก้แบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับคือยกมือขึ้นอย่างนี้เสร็จแล้วก็ดีดฮึบชิบ พยายามทำให้มันลงขาซ้ายก่อนนะครับเพื่อที่จะต่อรอบได้นะฮะหรือไม่ก็ลงสองขาก่อนก็ได้ในช่วงฝึกใหม่ๆแบบนี้ หลังจากที่เราทำท่ามาคาโก้บวกกับท่า cartwheel ธรรมดาได้แล้วใช่ไหมครับคือแบบนี้ปึ๊บ พอเราทำแบบนี้ได้แล้วปุ๊บเนี่ยให้เรามาฝึกท่า cartwheel แบบกลับด้าน cartwheel แบบกลับด้านก็คือแบบถ้าสมมติว่าเราทำ cartwheel ด้านนี้ ด้านซ้ายใช่ไหม ให้เราทำ cartwheel ด้านขวาแต่ว่าใช้แขนข้างเดิมก็คือข้างซ้ายถ้าเตะขวาใช้แขนซ้ายแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ คือแบบนี้ ปึ๊บ พอทำแบบนี้ได้แล้วปุ๊บเนี่ยให้เราฝึกหมุนตัวก่อนมันจะเป็นจังหวะของมันแบบนี้ปึ๊ก ปึ๊ก ปึ๊ก เสร็จแล้วก็สลับขาปึ๊ก เห็นไหม ปึ๊บ เห็นไหมเสร็จแล้วก็ ก้มตัวลงต่ำๆนะครับ กวาดมือ เสร็จแล้วปุ๊บ เหวี่ยงแขนให้เปิดหน้าอกเยอะๆนะครับตอนที่เราทำ TD Raiz ผมขอเรียกเป็น Touchdown แล้วกันมันเรียกง่ายดีนะครับตอนที่เราทำ Touchdown เนี่ยมันจะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูมุมนี้แล้วกัน ให้เราหมุนแบบนี้เหมือนกับ butterfly ครับเสร็จแล้วก็ เหวี่ยงขามาอีกทีนึง ปึ๊บปึ๊บ เวลาตั้งท่าให้ใช้ขาซ้ายนำก่อนนะครับแล้วตามด้วยขาขวา ปึ๊บ ซ้าย เสร็จแล้วก็ขวาตามมาอีกทีนึงเพื่อที่จะเพิ่มแรงเหวี่ยงนะครับ เห็นไหมเท้าเนี่ยพยายามให้มันบิดมาอย่างนี้เลยก็ได้ครับปึ๊บให้มันตรงๆไปเลยปึ๊บเสร็จแล้วก็เอามือเหวี่ยงลงด้านล่างทั้งซ้ายทั้งขวาเลยปึ๊บ แล้วก็หงายไปเลยครับไม่ต้องกระโดดคือไม่ต้องกระโดด อย่างนี้นะครับให้มุดไปเลยปึ๊บ เหมือนกับทำ cartwheel ในเหลี่ยมของท่า Rise นะครับแต่ว่าเราไม่โดด ปึ๊บ ปึ๊บเสร็จแล้ว อีกทีนึงนะครับ เมื่อเราทำเหลี่ยมแบบนี้ได้แล้วปุ๊บเนี่ยให้เราค่อยๆเปิดหน้าอกเยอะๆเปิดแบบนี้เลยคือเบี่ยงแบบเห็นไหมตอนที่เราวางแขนมาอย่างนี้ใช่ปะ ปึ๊บ ให้เรา เหวี่ยงเปิดหน้าอกอย่างนี้เห็นไหมเหมือนกับจะทำ TD Raiz ให้ทำเป็น raise ไปเลยแล้วก็เอามือแตะพื้นด้วยมันก็จะเป็น touchdown เพียงแต่ว่าในช่วงฝึกแรกๆเนี่ยเราจะเอาเท้ากับมือเนี่ยลงพร้อมกันแน่นอนหรือไม่ก็อาจจะเอาเท้าลงก่อน ค่อยๆปรับเหลี่ยมทีละนิดนะครับเดี๋ยวดูเหลี่ยมฝั่งนี้แล้วกัน ประมาณนี้ครับแล้วก็เวลาเราทำเนี่ยมันจะมีคนที่ทำผิดพลาดบางอย่างอย่างเช่นแบบนี้ มันโดดสูงเกินไปจนกลายเป็นท่า raise นะครับ ถ้าเป็นท่า TD Raiz เนี่ยหรือว่าท่า Touchdown เนี่ยเวลาเราทำเนี่ยให้เราไม่ต้องขายืดขนาดนี้นะครับให้เรางอขาแค่ประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งก็งอประมาณนี้เพื่อที่จะให้มันเก็บรอบได้ง่ายแล้วก็สวยนะครับถ้าเราขาตรงแบบเปี้ยบๆอย่างเงี้ยมันก็ทำได้ครับแต่ว่ามันจะคุมรอบยากนะครับแล้วก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่เริ่มฝึกใหม่ๆด้วยพยายามมุดนะครับอย่างที่บอกครับพยายามมุดเหมือนกับทำ cartwheel กลับด้านนะครับคือหมุนอย่างนี้เวลาเราทำ cartwheel ทำด้านนี้แล้วก็ทำ cartwheel กลับด้าน อย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้เหลี่ยมให้มันง่ายขึ้นเอาขาซ้ายนำนะครับหมุนตัวรอบนึงขาขวาปุ๊บขาซ้าย สลับขาขวาอีกทีนึงปึ๊กปึ๊กทำเป็น cartwheel แต่ว่าแบบ เงยอย่างนี้ก่อน นี้แล้วก็หงายไปโอ้ยจับโทรศัพท์แล้วแม่งเล่นยากว่ะอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูแบบไม่พูดแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่า TD Raiz จริงๆมันต้องอาศัยการฝึกเยอะมากนะครับจริงๆผมรู้สึกว่าท่านี้น่าจะยากกว่าท่า backhand spring ซะอีกเพราะมันใช้แขนเดียวไงมันเป็นความก้ำกึ่งระหว่างท่า Raise กับท่า cartwheel แล้วก็มา cargo ครับมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันจะยากกว่าท่าที่มันบิดหรือว่ากระแทกไปตรงๆหรือว่าใช้พลังไปตรงๆอย่างกับท่าของ backhand spring หรือท่าลังกะหลังอะไรพวกนี้ มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนฮะอย่างใครที่ถนัดลังกาเกียวซ้ายก็จริงแต่ว่าแขนข้างซ้ายมันไม่แข็งแรงเงี้ยมันก็จะหัดยากเพราะบางคนแบบเตะขวาก็จริงก็ถนัดขวาด้วยไงปกติแล้วก็ต้องทำด้านขวาใช่ไหมล่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ไงถ้าเตะขวามันก็ต้องทำฝั่งซ้ายมันก็คือแขนข้างที่เราไม่ถนัดครับดังนั้นมันก็เลยจะหัดยากก็เอาเป็นว่าดูควบคู่ไปแล้วกันนะครับทั้งคลิปใหม่แล้วก็คลิปเก่าที่ผมเคยทำเอาไว้แล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่า TD Raiz หรือว่าท่า Touchdown Raiz นะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดใหม่กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมใครที่มีเทคนิคการฝึกแบบไหนหรือว่ามีวิธีฝึกยังไงนะครับที่มันดีกว่านี้เนาะก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ตอบแทนผมด้วยนะครับเพราะว่าบางทีผมก็ไม่ได้เข้าไปตอบทุกครั้งนะครับผมอัดคลิปแล้วก็ตั้งเวลาเอาไว้นะมันก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยได้เข้าไปตอบสักเท่าไหร่นะครับประมาณนี้เนาะโอเคเจอกันในคลิปต่อไปครับ Have a good day people.